สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา ตำกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี กุ้งดองคืนเดียวครับพี่น้อง บ่าวท้าวเฮ็ดเองเด้อพี่น้องนี่ ซื้อกุ้งเป็นกิโลมา ซื้อไอ้น้ำเขาเอิ้นว่าซอสโชยุบ่มานะครับ หั่นกระเทียมใส่นะครับ ดองไว้คืนหนึ่งนะครับ เอามากิน โอ้ ลองเบิ่งนะครับ มันสิเป็นจั่งใด เอาแกล้มผักไส่หรือว่ามะระขี้นกหน่วยใหญ่ๆ นะครับ มะระขี้นกใหญ่กับผักกรอบนำ มา หมุนติ้วๆ ข้าวปุ้นพร้อมแล้วพี่น้องมื้อนี้ ใส่เลย มาพี่น้องมา ลงมือเลย บรรยากาศใต้ฮ่มแค ใต้ฮ่มแค นัว ดองมามันเนื้อมันแน่นพี่น้อง จวดครับพี่น้อง จวดแปลว่าหยังวะติ มันก็คล้ายๆ คำว่าสุดยอดล่ะพี่น้อง <laughs> เข้มข้นครับ บ่ได้หมากมะระน้อย เอาหมากมะระใหญ่ล่ะมาใส่ <laughs> กรอบคือกัน ขมอำลำหาบ่ปานใด เป็นตาดีดเข้าตาเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง อ้ายน้องมาหากัน <laughs> เพิ่นมาเยี่ยมมายามกันตั๊ว โอ้ย ซดน้ำนัวๆ ใส่น้ำจั่งคัก งัว ท้องคือฮ้องท้องอะ เผ็ดจวดจาดอยู่ตั๊วพี่น้อง มันคือทรงเป็นเอียงๆ จั่งใด๋บัดหนึ่ง หมากมะระหน่วยบักใหญ่หน่วยหนึ่ง ต้นซ้อนกุ้ง ม้วนจั่งใด๋ล่ะพี่น้อง เส้นมันขาด โอ้ย เกือบ <laughs> กินเมนูนี่ต้องระวังเลยพี่น้อง ดีดเข้าตาเรียบร้อยเลยนี่ เอากุ้งก่อน เอาไปม้วนทีหลัง เส้นข้าวปุ้นมันมุ่น <laughs> พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ้ายน้องมาลัดกัน เขี่ยข้าวปุ้นขึ้นมาพี่น้อง หยุดบ่ได้เด้ ถ้าหยุดคือเผ็ดโลดเด้ครับพี่น้อง มันนี่ต้องเอามาดองแบบนี้พี่น้อง <coughs> เนื้อกุ้งมันแน่น บ่แม่นไล่เวทมนต์เด้พี่น้อง <laughs> ไล่แมงหมี่ <laughs> พี่น้องเพิ่นแนะนำมาอยู่ เดี๋ยวบ่าวท้าวสิลองเบิ่ง เพิ่นว่าเอาหมากนาวกับน้ำสบู่ว่าซั่น แม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวท้าวสิลองเบิ่ง <coughs> จามดีครับ <laughs> ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง จาม จาม จามคันจมูกเลย <coughs> โอ้ย เพิ่นว่าคันจามนี่สิมีคนจ่มหาบ่เพิ่นว่า <laughs> ก็ว่าไปเนาะพี่น้อง มันเว้าพื้นว่าติ สูตรดองเองก็คัก เนื้อมันสิแน่นกว่ากัน ถ้ากินแบบสดว่ะ โคเล่โคเล่ตุ้ยเลย โอ้ <laughs> ตำโต๊ะ ยกมือบ่หวิด ยองไปพี่น้อง มีแต่บักพริก แดงอ้อยต้อยเลย โอ้ย สุดยอด <coughs> คักหลายพี่น้อง โอ้ แซ่บแซ่บ รอบหน้าก็สิดองเอง ดองเอง เอามาตำ เอามายำเนาะ สู่พี่สู่น้องเบิ่ง ซื้อกุ้งมาโลปลายอยู่เด้ แกะออกแล้วเอามาดอง มันเห็นกุ้งมันตัวใหญ่นะครับ เอามาดอง เห็นเพิ่นเอามาขาย เพิ่นดองมาขายมันตัวน้อย บ่าวท้าวเลยว่า ลองเบิ่งก่อน ลองดองเบิ่ง ใส่กับซีอิ๊ว เบิ่งวิธีการอยู่ไส <laughs> ในพียูนี่ล่ะ <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ กินตำกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี ใส่ข้าวปุ้นจักหน่อย ตำซั่วซะ ตำซั่วกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี แซ่บๆ นะครับ จวดๆ <laughs> แซ่บๆ จวดๆ อยู่ใต้ฮ่มแคข้างกระต๊อบ บรรยากาศลมสีโชยๆ จักหน่อยนะครับ พี่น้องเห็นใบไม้ติงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันสิเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอนะครับ บางท่านเพิ่นว่ามันมั่วนะครับ บ่แม่นครับพี่น้อง เอา ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ ทั้งช่องทาง YouTube และก็ Facebook Fanpage นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่ไลค์ ที่แชร์ ที่คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้ฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ